สาเหตุที่ทำให้จัดซื้อซื้อของด่วน แล้วควบคุมต้นทุนให้บริษัทไม่ได้ ตอนสุดท้ายตอนที่ 3 เหตุนั้นก็คือจัดซื้อเองทำงานบกพร่อง ส่วนใหญ่เนาะก็ไม่ได้มีแผนว่าจะต้องทำอะไร 1 2 3 4 ในจัดซื้อก็รู้แค่ว่างานมาฉันก็รับแล้วว่า PR มาฉันก็เปิด PO แล้ววะ มันช่วยไม่ได้ จัดซื้อก็ต้องมี step ของตัวเอง เฮ้ย เดี๋ยวทุกวันน่ะตอนเช้ามาฉันจะต้องเช็คนะว่ามีใครขอซื้อฉันหรือเปล่า ถ้าเกิดมีระบบโปรแกรมยิ่งดีใหญ่เลยเข้าไปดูว่าเฮ้ยมีใครอนุมัติ PR มาหรือเปล่าวะที่ฉันจะต้องซื้อ และอีกอย่างคือจดงานตัวเองไว้ค่ะ ว่างานที่ทำอยู่ มันติดค้างเรื่องอะไร ไอ้ตรงเนี้ยก็ควรจะเอามาดูทุกวัน สิ้นวันก็ควรจะเขียนว่ามันติดค้างเรื่องอะไรที่จะต้องทำอีก เพราะสมองเราบางทีมันไม่ได้จำได้หมดขนาดนั้น เราต้องช่วยมันด้วย สมุดก็มีปากกา ก็มีคอมพิวเตอร์ ก็มี เขียนมันลงไปค่ะ เฮ้ย ฉันจะต้องทำเรื่องอะไร ค้างเรื่องอะไร ระบุให้ชัดเจน แล้วก็ต้องมี step กับตัวเอง เพื่อไม่ให้ PR มันหลุดไปเปิด PO เฮ้ย เช็คทุกวัน ทุกเช้า 9 โมง บ่ายโมง บ่าย 3 โมง บางที่ที่ครูไปทำงานนะ ครูจะมี แจ้งกับลูกน้องเลยบอกให้กระจายบอกกับทุกหน่วยงานเลยว่า ฉันจะรับ PR ภายในบ่าย 3 โมงเท่านั้นที่จะเอาไปเปิด PO ได้ ถ้าหลังบ่าย 3 โมงจะเป็นวันถัดไปเลยที่จะเปิด ครูจะมีระบุแบบนี้ แล้วครูก็จะบอกลูกน้องด้วย ตอนเช้ามาต้องเช็ค PR ก่อนเลยว่ามีไหม มีอนุมัติมาหรือเปล่า แล้วก็ดูงานตัวเองด้วย บ่ายโมงเข้ามาทำงานเช็คดูซิว่ามันมีงานอะไรเข้ามาหาเราหรือเปล่า ครูก็จะบอกให้เขาทำเป็น step เพราะถ้าไม่บอกแบบนี้งานหลุดค่ะ แล้วจัดซื้อเองคนที่เป็นผู้นำก็ต้องเซตงานให้ลูกน้องทำงานง่าย ต้องมีมาตรฐานให้เขาทำอย่างฟอร์มต่างๆที่มันมีในจัดซื้อก็ควรจะทำให้มันครบ ประเมินผู้ขายรายใหม่สัญญา ที่มันเป็นอะไรที่เป็น pattern อ่ะมันควรจะทำไว้ให้เขา ไม่ใช่ว่ามากรอกกันหรือทำกันตรงที่มีงานจะเกิดขึ้นแบบนั้น มันจะยิ่งทำให้คนทำงานหลุด อันนู้นก็จะเอา อันนี้ก็จะเอา มันเครียดไปหมด เราก็ต้องมี step งาน มี flow งานบอกเขาเนาะ ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง ครูมีบอก flow งานจัดซื้อว่าจัดซื้อ จะต้องทำอะไร มีฟอร์มอะไร บอกอย่างเป็น step งานเขาจะไม่หลุดเลย ถ้าหลุด มันก็เป็นด้วยตัวเขาเองด้วย เป็นด้วยที่หัวหน้าด้วย ไม่จี้ ไม่ถาม ไม่ตามเขา คนที่เป็นหัวหน้าก็ต้องคอยสอดส่องดูแลเนาะ เฮ้ย ฉันเห็นข้อมูลตรงนี้ทำไมไม่เอาไปเปิด PO มันเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องถาม เวลาเปิด PO ไปแล้วอย่างเงี้ยมันมีของค้างเนี่ยคนเป็นหัวหน้าก็ไม่ควรจะหลุดปล่อยผ่านก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันถึงกำหนดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรก็ต้องถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรบางทีเขาก็หลุด แต่มันก็อุดด้วยหัวหน้าไงที่ไม่ให้หลุดไปมากกว่านั้น เขาถึงมีหัวหน้ามาคุมไงคุณต้องรู้ในงานที่ทำคุณถึงจะบอกจะสอนถึงจะ set up งานจัดซื้อให้มันเป็นระบบได้ไม่ให้เกิดการ ด่วน คือถ้าด่วนก็ให้มันมีน้อยที่สุดที่มันเป็นแบบอุบัติเหตุจริงๆไอ้ตรงนั้นโอเคเพราะมนุษย์ทำงานเนาะมันก็จะราบรื่นไปตลอดรอดฝั่งมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่เราก็ปกป้องจนถึงที่สุด เครื่องมือจงเอามาใส่ตัว คุณจะทำได้อย่างสนุกและสบายใจคุณจะเทรนจะบอกจะสอนและจะเอางานจากลูกน้องได้ถ้าคุณไม่รู้ คุณก็ไม่รู้จะเอาอะไรจากเขาคุณก็ใช้เวลาไปวันๆโดยเปล่าประโยชน์มันไม่ช่วยคุณต้องตั้งใจคุณต้องโฟกัสว่าคุณจะเอาอะไรตรงนั้นคุณต้องการจะทำอะไรให้มันดีขึ้นตรงนั้นแล้วคุณจะหาเครื่องมือเข้ามาช่วยได้เครื่องมือมีเยอะมากมายคอร์สครู ต่างๆทั้งหนังสือทั้งคอร์สมันช่วยให้คุณ มั่นใจขึ้นรู้ขึ้นสั่งการได้เอางานได้ไม่โดนใครหลอกได้ครูขอให้คุณโชคดีเนาะทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆจากใจ Kruthanya ค่ะ